ดินดินที่เขาปลูกนี่มันเป็นดินนี่หยังครับ
ดินที่ปลูกอยู่เดียวนี่มันจะเป็นดินเหนียวครับเหนียวชั้นชั้นบนชั้นล่างนี่จะเป็นอ่าจะจะเป็นดินดากดินอะไรเนี่ยครับเพราะว่าจกขึ้นจากสาไหมเพราะมันได้ฝนมันเริ่มจะถอดยอดของมันอ่ะ
อ๋อนี่คือแตกยอดแล้ว
ครับเริ่มแตกยอดถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ยอดจะพูนไปหมดเลยครับเนี่ย
ครับ
ต้นนี้มันจะเป็นตาย
โอ้มันตาย
มันตายลงแบบมูที่เฮาเบิงมาตายมากก็เลยตัดออกตัดออกมันว่าปงขึ้นมาใหม่อีก
ครับ อ๋อนี่คือมันแตกขึ้นมาไหม
ครับครับเนี่ยปลูกคู่กันล่องเบิง
ครับ
มาปลูกคูปลูกคูล่องเมืองว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวด้วยครับผม
ครับผมก็ นายบุญเหลือบุตรกันหา อดีตนายกอบตหัวช้าง
ครับ
นะครับ
ชื่อเล่นชื่อหยังครับพ่อ
จะซื้อนี่แหละครับนี่ซื้อเรียว
บุญเหลือ
แอน
ครับพิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับ
พิกัดบ้านโนนพัฒนาครับ
ครับ
หมู่สิบสองตำบลหัวช้าง
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับพอบุญเหลือตอนนี้ก็คือปลูกทุเรียน
ครับ
ทุเรียนเป็นพันธุ์หยังครับ
เป็นพันธุ์หมอนทองครับ
หมอนทอง
ครับ
พันธุ์เดียวเลย
พันธุ์เดียวครับ
อ่ามีทั้งเบิดจากต้นครับอยู่นี่
นี่ทั้งหมดอยู่ห้าสิบเอ็ดต้นครับ
ห้าสิบเอ็ด
ครับ
ในพื้นที่จักไรครับ
ในพื้นที่ไร่เศษเศษครับ
ไร่เศษ
ครับ
ครับ เอ๊ะเท่าไหร่ครับระยะห่าง
ใช่หกคูณเจ็ดครับ
หกคูณเจ็ด
ครับ
ก็คือกว้างหก
ครับครับ
ยาวเจ็ด ครับ อ่าเดี๋ยวให้แสคุณพ่อพายางชมสวนเนาะ
ครับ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 
ว่า ทุเรียนเฮานี่มัน เอ่อจะได้เติบโตได้ส่ำใดแล้ว
ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวให้พ่อพาไปเลยครับ
ครับ
ครับ อันนี้คือเฮาเฮาต้องเฮ็ดเป็นพูนแม่นบ่ครับ
ครับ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 พูดขึ้นครับ
พูนขึ้นให้เขา เฮาขุดหลุมลึกปานใดครับพ่อเฮาปลูก
ก็หลุมเท่าที่กับอ่า โค่นมันไหมครับเป็นถุงยางไงไหมประมาณสามสิบเส้นบอกบ่ได้ขุดหลุมเลิกได้ครับเอามาตั้งเลยครับแล้วก็เอาดินโผโผเข้ามานะครับ
ครับเฮาได้เอาอ่าปุ๋ยห้องก้นหลุมบ่ครับ
บ่ได้ห้องเลยครับเพราะว่า
ตอนปลูก
เริ่มเริ่มทดลองปลูก เบิ่งไปตาม YouTube ที่เขาให้
ครับ
นะครับ เบิ่งไปเฮ็ดไปตามเขาไป
ครับ
แต่ของเฮามันจะเป็นดินดินจกดินมาคุ้นขึ้นใหม่ครับ
ดินดินที่เฮาปลูกนี่มันเป็นดินนี่หยังครับ
ดินที่ปลูกอยู่เดียวนี่มันจะเป็นดินเหนียวครับ
ดินเหนียวทั้งหมดเลย
ดินเหนียวชั้นชั้นบนชั้นล่างนี่จะเป็นอ่าจะจะเป็นดินดากดินอะไรเนี่ยครับเพราะว่าจกขึ้นจากสาไหม
ครับ
จกสาใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มาถมที่ตรงนี้
อืม อันนี้ได้จักได้จักปีแล้วครับต้นนี้
พฤษภาหกสามครับ
หกสาม
ครับก็ได้สามปี
สามปีเนาะ
ครับ
ครับก็มีระบบสปริงเกอร์
ครับมีระบบสปริงเกอร์มี ระบบน้ำประปาขนาดใหญ่
ครับ ก็คือมันสิฟุ้งกระจายเล่นมาครับสปริงเกอร์
ครับครับครับได้ฝนมันเริ่มจะถอดยอดของมัน
อ๋อนี่คือแตกยอดแล้ว
ครับเริ่มแตกยอดถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งนี่ยอดจะพูนไปหมดเลยครับเนี่ย
ครับอืม
เพิ่งได้ปุ๋ยเพิ่งได้ฝนมา
ครับ ข้างคางนี่ปลูกยังตะไคร้
ตั้งขางมีตะไคร้
กล้วยเห็นไหมครับ
มีกล้วยกล้วยน้ำว้าพัน พันเตี้ยครับแล้วก็มีมีพระกล้วยน้ำว้า
อ๋อ ครับ
อ่าหนึ่งห้าศูนย์
ครับ
ไว้ไว้เป็น ไว้เป็นเกาะ
ตรงกลางนี่คือเป็นน้ำว้าหนึ่งหาศูนย์บ่ครับ
ครับหนึ่งห้าศูนย์
อ๋อเป็นยังเขาก็ปลูกร่องกลางครับพ่อ
ปลูกกัน กันล่มไหมครับกันล่ม
กันล่มให้ไอ้ต้นเอ่อทุเรียนมันบ่ครับ
ครับ ครับ
ปัญหาของเขาคือเวลาลมมาแห้งๆคือมันสิเฮ็ดให้ต้นโค่น
ครับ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 มันมันมันจะล่มมันมีพัดหักไว้เป็นบางต้นอยู่หมดเลย
โค่นต้นมันล้มมันบ่ อ๋อ
จะหักท่อนขนาดนี้เลยครับล่มมันมาแห้ง
ครับ อืมหักงาหักเลย
ครับขาดเครื่องไปเลยครับ
โอ้ขาดครึ่งเลย
ครับ
โอ้มันตายป่ะครับเวลามันขาดเหรอ
บ่บ่บ่ตายครับ
บ่ตายเนาะมันก็แตกออกมาไหม
ครับต้น เดี๋ยวจับจังไปเบิ่งต้นมันจะวางหันมันขาด
อ๋อ ครับ
ต้นนี้มันได้เอามาสามระบาดมันก็บ่สมบูรณ์นะครับ
อื
เนี่ยเนี่ย
ม
ตรงนี้ไปนี่นี่ยังบ่
มื้อนี้สามมื้อเลยเที่ยวนี่
แม่นแม่น
คือมันมันมันบ่รอดมันตาย
มันก็ตอนหนึ่งมันอาจจะติดกับชายป่าฟังทั้งนี้บ่นี่ก็เลยบ่ได้เอามาสามอีกไหม
เพราะว่า ช่วงบ่ายแดดมันมาทางทิศตะวันตก
แม่นแม่นแม่น
อ๋อมันก็เลยถือถือ
มันอาจจะแพ้
ถือห่ม
มูนี่บ่ถือโฮมถึงหยังมันก็เลย
มันมาถึงแสงครับเนาะเอายังไง
ครับครับ ครับ
เอาไปเบิ่งทางนี้ครับ โอ้ทางนี้ก็มีปลูกอ่าบักท่านบ่ครับนี่
อันนี้เอาเอาบักท่านมาแซมไว้น้ำ
อืม
เป็นท่านสามรถ
ครับพุทราสามรส
นะครับ เอาไว้สองต้นไว้กินแต่ของนะเฮ็ดสวนแต่ของแล้วก็ลองเอาต้นนี้มาทดลอง
อ๋อ
มาอาศัยมันเบิ่งว่ามันจะไปได้บ่ใช่ไหม
มันสิรอดบอนมาครับ
เออ
อ๋อ
เออเฮ็ดหา
ก็ถือว่าเฮาทดลองไปนำ
ครับทดลองไปน้ำ
ครับ อ๋อนี่
เดี๋ยวดังตัวนี้ก็ยังไปนี่หมดแต่ว่าก็ยังบ่ท่านว่า
อืม
มันจะเข่าล่องเข่าลอยไปแต่ก็
ครับ อันนี้ต้นนี้ตัดแต่งกิ่งบ่ครับตัวนี้
คาดว่า ครับตัวนี้มันจะเป็นตาย
โอ้มันตาย
มันตายลงแบบวูที่เฮาเบิ่งมาตายมาก็เลยตัดออกตัดออกมันว่าโปงขึ้นมาใหม่อีก
ครับ อ๋อนี่คือมันแตกขึ้นมาไหม
ครับครับเนี่ยมันแตกขึ้นมา
โอ้ครับผม กำลังกำลัง
กำลังแตกยอด
แตกยอดแตกยังออกเนาะ
ครับครับครับ
อืม ครับ โอ้กล้วยไหมมีแต่ต้นใหญ่ๆเลย
กล้วยนี่ตัดตัดออกไป
ครับมันก็เลยแตกไม่เห็นบ่ครับ
ครับ
เนี่ยแตกนอแตกกอออกกล้วย
เริ่มจะเอาออกแล้วครับเพราะทุเรียนมันแข็งขึ้นมาก็จะเอาออกแล้ว
ครับโอ้นี่ตัวนี้ก็งามเลยเนาะนี่
ครับ
ตัวนี้
นี่เริ่มจะได้น้ำได้ผลกำลัง
ครับ
จะแตกออกแล้วครับ
ก็ถือว่าสวนทุเรียนในสุวรรณภูมิเฮานี่ก็บ่ค่อยหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับครับยัง
แต่ในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
ครับแต่มันเป็นความเสี่ยงหลายครับการเฮ็ด
ครับ
ความเสี่ยงหลายอีหลีผมก็ไปเบิ่งมาก็เสี่ยงไป
ครับ
ขนาดสวนน้อยๆนี่บ่เหมือนกันหน่อยเด้
ครับ
<laughs> ไปซื้อมารอบแรกไปซื้ออยู่ศรีสะเกษ
ครับ
ซื้อรุ่นนี้ละต้นละสี่ร้อย
ต้นละสี่ร้อยเนี่ยนะขนาดนี่นะครับ
แมน แมน มีน้อยนี่มันใหญ่แล้วเด้
อืม ครับพอมันเหลือนี่ซื้อมานี่แรกๆเลยซื้อมาต้นเท่าไหร่ครับ
ต้นสี่ร้อยครับ
สี่ร้อย
แมน
อืม
ต้นหมู่มันนี่รุ่นนี่
โอ้
ซื้อมาห้าสิบเอ็ดต้น
อันนี้ มันจะเป็นรุ่นแบบนี้เลย
แมน
อืมอันนี้คือ
ห้าสิบเอ็ดต้น
ครับ
นี่เอามาสามเฮี้ยงไว้
ครับ หาสิบเอ็ดต้น
ครับเขาต้นเขาเติมตัวห้าสิบเอ็ดนั่น
อืม
เติมเหมือนมันมันมันสองหมื่นแม่นว่าล่ะ
ครับ
ช่างซื้อสองหมื่นเขาเติมต้นเดียว
ครับ
รถเจ้าของไปเอาเอง
ครับพ่อคือทุเรียนเฮานี่เฮาสิพูนขึ้นทุกทุกต้นเล่นบ่ครับพูนดินขึ้น
ครับครับครับ มันมันมาเอาดินเหนียวมาพูนเนี่ยล่ะมันก็เลยเป็นผลที่ ที่แกน
ครับ
มันแกนมันแน่น
ห่างมันก็เลยช่อนใช่บ่ได้
ครับแมน
อ๋อเฮาเฮาสิแก้ปัญหาได้ครับพ่อ
มันมาเสียตอนแรกตอนที่ปลูกตะมิดนั่น ตอนปลูกตะมิดนี่ดินดิน เหนียวเหนียวดินอย่างนี้เฮาบ่มีธาตุอาหารแต่เม็ดเฮามาปลูกไว้แล้วมันบ่ไปใส่มาใส่เลย
ครับ อืม
ทีนี้ในการแก้ก็คือตอนนี้ ก็มีเอาปุ๋ย
ครับ
เอาเอาปุ๋ยมูลไก่เอาปุ๋ยมูลอีเกียมาใส่รอบแรกแล้วก็ พยุงโตมันไว้นะครับ
ครับ
บ่ท่านกล้าใส่เคมีกำลังลงปุ๋ยเคมีได้สามสี่หมื่น
อืม มันสิมีปัญหาพวกเชื้อราบ่พวกปุ๋ยไก่มูลไก่
สำคัญอยู่แต่ของของมุ่น มุ่นไก่นี่บ่บ่นี่ดอกขันเฮาเล่นจริงว่าสิข้วยมันจะมีปัญหากับเพียล่า
ครับ อืม ครับ เพิ่นน่ะ
นี่มุ่นนี่มันจะเป็นหูบแถวนี่มันมัน มันส่วนหนึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับกล้วยบ่นั่นคือปัญหาที่เฮาทดลองหา
ครับ อันนี้คือปัญหาคือมันสิเกี่ยวกับกล้วยบ่ที่มันบ่ใหญ่
ครับแมน
ครับ
นี่ยังต้นนี่มันอยู่นอกมุมหมู่
ครับแต่ว่าตัวนี้ก็งามอยู่เด้
เออก็เลยเป็นหูสมบูรณ์กว่าหมู่
ครับ
บาดนี้มันมาหักทอนลงมาหันตัวนี้
อืม
ก็เลยบ่ไปได้แห้ง
ครับ
บาดที่นี่มันมาสำคัญว่า ตัวนี้เป็นกล้วยหอมทอง
ครับ
ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้า
ครับ
ถ้าพอคิดเบิ่งแล้วเนาะถ้าปลูกหอมทองหมดมันอาจจะยังหมดทุกต้นคือแถวนี้
ครับ
ถ้าปลูกเป็นหอมทองหมด จะบ่ค่อยเสียหายแต่มาปลูกเป็น น้ำว่านี่หากน้ำว่ามันออกเง่ามันอาจจะไม่แย่ง
ครับ
มันอาจจะไม่แย่งอาหารไหม
ก็คือพ่อมันใหญ่แล้วเราจังตัดออกเนาะต้นกล้วยเอาออก
แมน ก็เลยคิดว่าจะเอาออกกันละ
อันนี้ก็คือเป็นทดลองบ่ครับสองต้นนี่
แม่อันนี้ปลูกคู่กันล่องเมือง
ครับ
มาปลูกคู่ปลูกคู่ล่องเมืองว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ครับ อืมสปริงเกอร์ไว้ตรงกลาง
แมน
ครับ
เนี่ยกำลังจะทายกำลังจะได้ผลพอได้ผลมามันก็จะออกเขายอดเขาหยังพอดีนะ
อืม ครับ
<laughs> จังมันจะไปได้ซ้ำไร
ครับ ปกติเขาก็สิปลูกสองต้นสามต้นเนาะ
แม่นเขาปลูกสามกับมีครับ
ครับ
ปลูกสามกับมีเขาเบิ่งน้ำในอันนั้นเนาะ
ครับ
เนี่ยต้นนึงนั่นต้นนึงมันยอดขาดจ้ะหุ่น พวกมันยอดขาด
อืม ลมแห้ง
แม่น
โอ้โหขนาดอยู่ในพื้นที่ที่ว่าแบบต้นไม้
ในพื้นที่ทำนี่เด้
ต้นไม้บังเนี่ยนี่
เออ
ต้นไม้แล้วมีบ้านมีบ้าน
เออ
เฮียนเฮียนคนบังพร้อม
มา มาบางหันมันขวมซื่อๆเด้มันมันขวม
โอ้ แสดงว่าลมแห้งแห้งเติบเนาะ
นี่แล้วเฮี้ยนหลังนั่นไปหมดเลย
โอ้
ขนาดมันขวมไปเลยเนี่ย
เพราะ ขนาดต้นน้อยๆนี่ ยอดมันหักนี่แสดงว่าลมแห้ง
แมน แมน
นี่ครับต้นต้นน้อยๆเนาะ
แมน
โอ้แสดงว่าลมแห้งเติบนี่ครับ สังเกตเบิ่งได้ครับนี่
นั่นน่ะ
โอ้หักเลย
ขาดนั่น
แตกยอดไหม
นั่นนั่นต้นต้นนี้ต้นนี้
ครับ
ต้นนี้ปกติแล้วมันจะสั้นต้นนั้นพอดีมัน
อืม
มันมาถือร่มตัดออก
ครับอันนี้มีหัวต้นกล้วยเนาะมันยังหักได้ ก็นี่แหละเป็นภัยธรรมชาติ
อันนี้มันอินทผลัมล่องมึง
อ๋อปลูกอินทผลัม
ทิม ทิมไว้
อยู่ขอบรั้วเลย
แอน
ครับปลูกจากต้นครับพออินทผลัม
แปดเก้าต้นนะครับ
แปดเก้าต้น ครับ โอ้ต้นนี้ก็
นี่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 มันมันหักจะเป็นนี่ลักษณะแผลหักมัน
โอ้
เนี่ยแผลหักมัน
โอ้นี่มันมันหักแบบนี้เลย
ครับ นี่
ครับ นี่ หักกลางเลย โอ้ แต่เสียดายเนาะกำลังใหญ่กำลังโต
ครับ
อืม
กล้วยก็อาศัยว่าหนึ่งละเราได้กิน
ครับ
กินกล้วยประจำเลย
ครับ
ทั้งลูกทั้งเต้าสามสี่เฮี้ยนนี่จะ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 ใส่กล้วยเนี่ยไม่ได้ซื้อประหยัด
อืม
ประหยัดปีหนึ่งเนี่ยหลายได้
ครับ
แต่พออย่างเงี้ยพอได้จะกินกล้วยเยอะ
อืม
สองมือหวี
ครับ จะมีปลูกคาเนาะ
ครับวันนี้ปลูกข้าปลูกหยังสิบใบ
ปลูกคา ต้นนี้ต้นหยังครับพ่อนี่มันคือเป็น
อันนี้ละกำบ่
ละกำ
แม่น
หมูเอ่อหน่วยหน่วยดำๆบ่
มูนไว้แดงๆไหม
พอแดง
แอนเขาเอิ้นละกำเอิ้นนี่ยัง
ๆครับ
มา
บ่มีน้ำ
เออมันมวยบ่มีหนามไหมคือบักบายบักหยังห้องไว้สีไงแน่นไหม
อ๋อครับ
เออเอามาลองมึงเอาคือจังเป็นหูสีงามตัวละวะ
ครับ อืม
ปลูกพร้อมกันเนี่ยกับอินทผลัม
ครับต่อตัวนี้งามกว่า
เออแต่ว่าเพิ่นนี่งาม
<laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชเนาะ
จังว่า
ครับ นี่นะครับโอ้ ตอนนี้ท่านคันเปิดน้ำนี่มันมันออกยุ่นบ่พ่อ
แมนเปิดมันจะเปิดกอกไงอยู่ผลเลย
ครับ ระบบน้ำอยู่หม้องใดครับ
ระบบน้ำอยู่ข้างทางผลละ นี่ระบบน้ำ
อ๋อนี่คือหม้องเปิดวาล์วน้ำ
แมน
อ๋อนี่ครับ ซื้อขายนอเท่าไหร่ครับอยู่นี่
ขายสามนอร้อย
สามนอร้อย
แมน
ครับ ก็คือเฮากับขุดนอขายคือกัน
แมนคุณนอขายให้เพิ่น
ครับ
มีผู้อยากได้กะ ขายให้เพิ่นได้เลยมาเอาได้เลย
ครับ เฮาก็เฮาขุดให้เพิ่นแม่นบ่ครับ
เว้ย ครับ
ก็คือโทรสั่งจองเลย
สามนอร้อยเขาขุด เขาขุดให้
โทรสั่งจองเลยแม่นบ่ครับคันผู้ใดอยากได้
แมน เออ
ครับ โอ้ต้นทางเพิ่นก็งามอยู่เนาะ
ครับ นี่ต้นงามต้นบอคือว่าน่ะ
อืมนี่ ครับ นี่กำลังงาม
มันบ่แม่นน้ำว้าพื้นบ้านเฮามันเป็นน้ำว้าสายพันธุ์ใหม่เด้หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
ครับ
โอ้คนน่ะออกปี
เปียก ต้นน้อยๆจังซี่ก็
อืม
หลายหวีเยอะเด้
ครับ
แล้วถ้าพัดปลูก ว่าได้ใส่ฝุ่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่
ครับ
ปีเดียวเรียบร้อยมาเลยเท่าเดียวนี่บ่ได้หัวซ่า
อืม ครับ
โอกาสที่ได้กินนี่หลายอยู่
ครับ
แต่มันกำลังแตก
อืม
กำลังแตกออกมาทายใบเลยล่ะ
กำลังแตกยอดเนาะ
แม่น
การตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเฮาเฮาจงงาได้ไว้จังใดครับ
บ่ พอบ่ท่านแต่ง
ครับ
กับเบื้องต้นสิสมบูรณ์บ่
ครับ
ตอน
คันสมบูรณ์อีหลีเฮาจะเฮาจังตัดแต่งกิ่ง
ครับกะว่า
อ๋อ
สิผ่านฝนนี่ไปนี่เออ
ครับ
ที่ใส่ได้ล่ะจังค่อยเรียกกิ่งแต่งเอาไหมครับ
อืมก็ถือว่าก็สิเป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิเฮาจังหวัดร้อยเอ็ด
<laughs> สวนหน่อยย่อมย่อม
ครับก็อนาคตข้างหน้าอีกจักสองปีเนาะปีสองปี
คาดว่าคาดว่าอีกสองปีคงคง
ก็สิใหญ่
คงจะใหญ่เป็นเป็นหน่วยได้ละ
คันสมบูรณ์ก็คือเป็นหน่วยเลย
แม่น
ครับ
หลังจากเกษียณอายุมากก็เลยมาเฮ็ดล่องเบิง
อืมเกษียณอายุมากก็มาปลูกเลย
<laughs>
ครับสุดท้ายแล้วอยากจะให้ คุณพ่อให้ข้อคิด
ให้ข้อคิดกับเกษตรกรผู้ที่สนใจอยากปลูกทุเรียน
ผู้ที่สนใจ ครับ
ถือซะว่า เฮาถือว่าบทเรียนคือกันคือคือลูกเต้าเฮาไปเรียนหนังสือ
ครับ
เขาเรียนสี่ปีห้าปีเขายังจบ
ครับ
ของพ่อนี่สามปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้บรรทัดว่ามันจบแม่นบ่
ครับ
ถ้าห้าปี สิไปยังไงจังสิยกธง
ครับ
<laughs>
คือมันก็เป็นการเรียนรู้
เออ
ลองผิดลองถูก
ต้องผิดลองถือ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังล่องอยู่
ครับ
เริ่มจะใส่ปุ๋ย อินทรีย์เออปุ๋ยเคมีสูตรเสมอแล้ว
ครับ ครับ
เหลือตะใส่หัวตะใส่ได้ สามสี่มื้อนี่
ครับ
อ่ะ
ให้ให้เดือนละจักเทื่อครับ
ก็คงจะอยู่ที่ เดือนหนึ่งคงประมาณสิบห้ามื้อก็ลงลงได้อีกล่ะ
ครับ
คาดว่า
อืม ประมาณเดือนละสองเทื่อเนาะ
แม่นนั่นตัวนั่นก็เป็น เป็นปุ๋ยที่ว่าเอามาตากไว้
ครับ อืม
เอาออกมากองไว้ทั้งนอกคอกปะเสียวลงนี่คือกัน
ครับ
ที่ทดลองหาไปคือกัน
ครับ
<laughs> ฝากกับเกษตรกรคนรุ่นใหม่
ครับ
ลองเอาใจใส่บ้างครับทางห้องผมนี่เป้าหมาย ห้าสิบเอ็ดต้นนี่ถ้ามันเหลืออยู่ประมาณจักสิบต้นก็ถือว่าดี
ครับ
<laughs>
ก็ถือบ่บ่อยากขาดบางหลายแม่นบ่
แมน
มันสิเฮ็ดให้เฮาทุกข์ใจ
แมนแมนเป้ากับลูกไว้คือกัน เพราะว่าพอเฮ็ดไปยังที่ละขันเหลือจักสิบต้น
ครับ
ในอนาคตบ่ต้องซื้อเพิ่นกินเฮากินของเฮากับพ่อกินไว้ <laughs>
ครับบ่ต้องไปซื้อกิโลละแพงๆเนาะ
เออ
เฮามีกิน
ครับ
มีพอกินก็โอเคแล้ว
ครับ
เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้คือเบอร์ใดครับคุณพ่อ
ก็คือศูนย์หกห้า
ครับ
สามสามเก้าหกแปดห้าหนึ่ง
ครับ อ่าผู้ใดอยากมาเรียนรู้หรือศึกษา หรืออยากมาเบิ่งสวน
ครับ เออครับครับ
ก็โทรมามาได้เนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อบุญเหลือหลายๆครับผม
ครับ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 ผมครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ